สวัสดีจ้านะคะ เปิดคลิปไปแล้ว แต่ว่าบ่ทันเห็นหน้าแม่พลอยเนาะ มื้อนี้พามาเบิ่งตึกสะดุ้ง บ่ทันได้มีปลานะคะพี่น้อง มีทันได้มีปลา พบกับธวัฒ ชาแนลเนาะ โอเคบ่คะนะคะ วิวดีดี บรรยากาศดีเนาะ พามาชมบรรยากาศเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เห็นบ่ พู้น สาวภากับบ่าวไก่ก็อยู่ในน้ำ เห็นนะคะ บรรยากาศริมหางเขื่อนลำปาว สวยๆ ค่ะพี่น้อง มาลิน มาลิน มาถ่ายวิดีโอลินลินม่วนๆ นะพี่น้องนะ มาเอาบรรยากาศเนาะ ได้บ่ได้มีฮู้จัก แต่ว่าซุมื้อมันลมหนาวนะแม่ค่ะ มันลมมันหนาว มันสิตึกสะดุ้งบ่ได้ มื้อนี้มันแดดก็เลยพาเพิ่นมาลงเบิ่ง เพราะหาเทื่อมีปลาเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ คอยติดตามกันไปเนาะว่าสิได้หรือบ่ได้เด้อค่ะเด้อ คอยติดตามกันไปว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ รอชมว่าสิได้บ่ บางทีอาจจะบ่ได้จักโตก็มีเด้อค่ะ นะคะ ไปกันค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาเด้อ มาเบิ่ง มื้อนี้แม่พลอยสิพามาเบิ่งเขาโจ่สะดุ้งค่ะ พามาเบิ่งโจ่สะดุ้งเด้อพี่น้องเด้อ โจ่สะดุ้งลมหนาว มื้อนี้วันที่เท่าไหร่เกาะ วันที่ 7 วันที่ 7 มกราคม 2566 เด้อค่ะพี่น้อง พามาเบิ่งโจ่สะดุ้งจักละได้บ่ได้เด้อค่ะ ลมนิดนึงนะคะ นะคะ เพิ่นกำลังลงไปเด้อพี่น้อง มากับธวัฒ ชาแนลค่ะ 7 เซนบ่แต้ว 7 เซน 9 ศอกค่ะ โจ่ปลานิลค่ะ ลม ลม ลมเด้อ อ่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปกันแล้วนะจ๊ะ พู้นค่ะ มากับสาวภาคือเก่าค่ะ สาวภากับกางสะดุ้งอยู่จ้ะ อ่ะ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศเด้อค่ะพี่น้อง เขื่อนลำปาว ไปดูสาวภากันดีกว่า พาไปดูสาวภากันดีกว่าจ้ะ อุ้ย หันหน้าใส่แดดค่ะ กล้องคือซ้าย ซ้ายสั่น ซ้ายสั่นขวาแถวบ้า มากับช่องธวัฒ ชาแนลจ้า พามาโจ่สะดุ้งจ้า โจ่ปลานิลจ้า เดี๋ยวจะพาไปติดตามสาวภากันจ้าว่าสิได้บ่ แต่ว่าเพิ่งจะมาฮอดกับบ่าย 3 แล้ว อันนั้นเพิ่นใส่มองค่ะ พายเรือใส่มอง พายเรือใส่ด่างเนี่ยค่ะ เห็นบ่ บรรยากาศดีดี ของสภานี่จักศอกทางผา
9 ศอก
9 ศอก 6 เซนเนาะ
ยกได้อยู่บ่ นี่คือเป็นวิน
<laughs> มีตัวง่อยพร้อมจ้าพี่น้อง 9 ศอก 6 เซนจ้า อันนี้ขาตั้งง่อยเด้อ เพิ่นกำลังเอาจะลุงลงน้ำ เฮาก็มาติดตามกันไปว่าจะมีปลาบ่ สวัสดีเจ้าค่ะ นั่นดิ <laughs> เอาจะลุงลงน้ำเพื่อจะเอาขาโต๊ะลงไปยืนเลิกๆ แหม เพิ่นพายเรือเสื้อด่างจ้า เลิศเลิศ โอ้โห วิวบรรยากาศเลิศมาก ทะเลอีสานค่ะ ทะเลอีสาน หางเขื่อนลำปาว ทะเลอีสานหางเขื่อนลำปาวจ้า เอาไอ้ไก่คือลงไปซ้ำนั่นสู <laughs> จ้า โอ้ ทางพี้เพิ่นจะไปได้แล้วเสื้อมองไกล ฟังพี่ เพิ่นเสื้อแล้วแล้วเพิ่นว่า มีคนมาตึกอยู่บ่พ่อใหญ่ บ่มีผู้ใดมาตึกสะดุ้งแม่นบ่ แน่บ่ ไปแล้วจ้า เพิ่นใส่ด่างแล้ว เพิ่นไปแล้ว คือบ่มาทางพี้ ยังพาเพิ่นมาใส่สะดุ้ง เพิ่นมาทางใส่มองแหม เดี๋ยวชมบรรยากาศไปก่อนเนาะ เดี๋ยวค่ะ อันนั้นภูสิงห์เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเห็นอยู่นะ ภูสิงห์ อำเภอใหม่ อำเภอสหัสขันธ์ค่ะ ภูสิงห์ อำเภอสหัสขันธ์ โอ้ย ไกลค่ะ แม่นเอารถมาจอดพี้นะพอดีหว่า ฮ่มพร้อม รถจอดอยู่โน่นจ้ะ ไอ้เงาะ ไอ้เงาะหงายสะดุ้งแล้ว นี่ดอกผักบุ้งครับพี่น้อง บรรยากาศวิวดีมาก ดอกผักบุ้งจ้า <laughs> บรรยากาศหิมเขินนะคะ บรรยากาศสดใส สาวสวย ดอกผักบุ้งม่วงอ่อนปากแตร สวย งามจ้า ไปแล้วค่ะ บ่าวไก่ไปแล้ว ย้ายหม่องกาพี่น้อง ย้ายหม่องกา ไปแล้วจ้า มีสวนบักพริกนำตัวนี้ มีเสียงเครื่องบิน มีเสียงเครื่องบินนำ เพื่อวะ <laughs> เพิ่นไปอยู่หม่องเก่าจ้ะเธอเนาะ บ่งอใหญ่มองค่ะ บ่ใกล้ใหญ่มองค่ะ ซูมให้เบิ่ง เพิ่นกำลังตั้งขาตั้ง ลมอยู่ แต่ว่ามื้อนี้นี่มีค่อยลมเด้อนี่ค่ะ ถือว่ามื้อนี้มีค่อยลมเด้อนี่ ปกติลม ลม บางมื้อถ้ามันถืกนี่เนาะค่ะเนาะ ปลานิลมันสิมาเป็นหมู่แหมค่ะ โตละโลกว่าเนี่ย บาทละ 7 บาทละ 8 ก็มีค่ะ มื้อเลอโชคดีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็มาเบิ่งซื่อๆ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของปี งวดแรกของปี 2556 66 66 หรือค่ะ นี่มามื้อค่ะ แต่ก่อนปีใหม่เนาะ ตั้งแต่เดือนพฤษภา ตั้งแต่เดือนธันวายังไม่ได้มาจักเทื่อค่ะพี่น้อง เพราะว่าตั้งแต่น้ำขึ้นเนี่ย ตั้งแต่น้ำขึ้นนี่ไม่ได้มาตึกจักเทื่อ ก็มาเบิ่งเนาะว่าละได้หรือบ่ได้นะแม่เจ้าค่ะ ถืกบ่เนาะ ถืกบ่ ถืกบ่ มาเฮากล้องในจักโตค่ะ มีแต่แหนจ้ะพี่น้องค่ะ <coughs> โจปลานิลก็ยืนอยู่เฉยๆ เด้อเนี่ย ยืนอยู่เป็นมอง เดี๋ยวถ้าไปยืนถือมองปลานิลเนี่ย มันสิถือแบบเป็นหมู่ไหมค่ะ ถืกตัวหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าถืกตัวหนึ่งเนี่ย เราต้องยืนอยู่โดนๆ เพื่อหมู่เพิ่นสิมาถือเนาะ คักแท้ นั่งอยู่เทิงโคกเด้อค่ะพี่น้อง ซูมเอา น้ำกระโถมขึ้นหลายแฮง <coughs> ลุ้นๆ กันไปนำกันเนาะ เพื่อเยอะมาโมนก็มาเด้อพี่น้อง หางเขื่อนลำปาว <laughs> แต่วันนี้ยังไม่มีปลา สภาเพิ่งจะได้ปลานิลตัวเดียว โอ้ ขากล้องข่อยสั่น ข่อยซูมเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยเป็นจังซี่ เนี่ย สะพายอยู่ข้างๆ นี้ สะพายอยู่ข้างๆ นี้นะคะ นี่ค่ะ สะพายอยู่นี่ สะพาได้หนึ่งตัวแล้ว ปลานิล <laughs> ตัวไม่ใหญ่ ไปหาบ่าวไก่อีกก่อน ชมบรรยากาศฮิมน้ำเนาะ ลมๆ อย่าวินโหเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวไก่บ่ทันถืกจักโตอยู่ ลมจะหน่อยเด้อค่ะเด้อ ลมอาจจะโวกเวกโวกเวกโวกเวกจักหน่อย โอเค สะพาได้ค่ะ ตัวหนึ่ง ผู้เพิ่นตักแล้ว <laughs> สะพาถึกแล้วนะคะ หนึ่งตัว ตักลงถุงเรียบร้อยค่ะ หนึ่งตัว แต่ไม่ได้ไปซูมให้ดูเนาะ ไม่ได้ลงน้ำเด้อ ไม่ได้ลงน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวถามเบิ่งอีกทีหนึ่งว่าเพิ่นสิได้บ่ เอาเธอคือบ่ถืกซะเธอ เอาใส่มองเพิ่นก็กู้ไว้เถอะ
นะครับ
<laughs>
อ้าปากแหลมกินไว้ เจ้าว่า เออ บ่ตกข้ามน้ำข้ามทะเลมาแต่น้อเนาะ
เพิ่นกู้มองพี่น้อง ใส่บังหันนี่กู้แล้ว นางพาถืกปลานิลละหนึ่งโต แต่ว่าไอ้ไก่ยังมีแต่ละถืกจักโต สิพาไปเบิ่งนกค่ะ นกริมน้ำน่ารักน่ารัก เห็นบ่ ใส่ล่ะ นั่น เห็นบ่ นกริมน้ำจ้ะ นกริมน้ำริมอันฝั่งตะเบิงตะเบิงเด้อพี่น้องเบิ่ง อันสภายกจะลงอยู่เด้อค่ะ นกน้อยริมน้ำน่ารักแฮง ซูมเอาจ้ะค่ะ นี่นกเลาะริมน้ำตะเบิงฮัก ตาฮักให้ เพิ่นหากินริมน้ำจ้ะ มานกน่ารัก นกอีหยังคืองามแท้ เฮ้ย <laughs> ธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติเด้อค่ะเด้อ เข้าสู่ช่องสัตว์โลกน่ารักนะคะ <laughs> นั่นน่ะ เพิ่นกินอีหยัง เพิ่นแนมเห็นข่อยแล้วค่ะ เพิ่นแนมเห็นข่อยแล้วค่ะ เพิ่นบ่ติงแล้ว <laughs> นี่นะคะ บรรยากาศบ้านนั่นแม่พลอยก็เป็นแนวนี้ละค่ะ บรรยากาศบ้านพลอย พามาเบิ่งชีวิตสัตว์โลกน่ารักนะคะ เบิ่งสะพานยกจะลงเนาะ ลุ้นๆๆ ไปนำกันค่ะ ลุ้นเบิ่งสะพานนำกัน เพิ่นกู้มองไปแล้วเรียบร้อย ได้จักโตแล้ว เอ้า นกน้อยเฮล่ะ <laughs> ขึ้นไปไส
ไปรอทาง
โอ้ อ่ะ ไปลุ้นนำไอ้อันไก่อยู่ฮิมทางดีกว่าค่ะ